แรกนะครับ ผมขอเชิญนะครับกองเชียร์ผู้นำเชียร์จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมณบัดนี้เลยครับเชิญครับ
รบกวนหลบ กรรมการมองไม่เห็นเลยอะค่ะ ต้องตรงกลางไว้อะ
นักเรียนยังเข้าไปไม่ได้นะครับ นักเรียนครับ เดี๋ยวจะฟาวล์นะครับ
นักเรียนที่เข้าไปในสนามนะคะ โรงเรียนทุกแห่งจะถูกทำฟาวล์นะคะครูขอเตือนตามกติกาแล้วจะมีแต่ช่างภาพเท่านั้นนะคะผู้ที่จะเข้าสนามได้ต้องมี ID card ค่ะ ค่ะช่างภาพที่อยู่ด้านข้างสนามบริเวณหน้าสนามถ้าไม่ใช่กรรมการที่ได้รับอนุญาตนะคะ กรุณาออกจากสนามทั้งด้านข้างในลู่วิ่งด้วย ด้วยเหตุที่คณะกรรมการนั้นนะคะจะเห็นการแข่งขันได้ไม่ชัดเจนค่ะ
ช่างภาพตรงกลางครับกรุณาขยับให้คณะกรรมการได้เห็น เชียร์ลีดเดอร์หน่อยครับช่างภาพตรงกลางครับขยับออกนิดนึงครับ
ขออัญเชิญบทเพลงประจำสถาบันมาด้วยความพร้อม 3 4
เฮ้ยพี่ปอพี่ปอเอาเลนมาอีกปะ เอาเลนมาอีกปะ มีตัวเดียว เอามา